สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
พบกับ Happy English by KruSomsri ครับ
ค่ะ วันนี้มีอะไรมาถาม
เกมอีกแล้วครับครู
พัฒนาปัญญา
โอ้โห ไม่ได้ตั้งตัวเลยแต่ละครั้ง
คำแรกเลย wise men
ครับผม wise men
ค่ะ อันที่สอง unwise men
unwise men
อ่ะถ้าให้เลือก
เลือก unwise men
อ้าวทำไมล่ะ
ไม่มีแฟนครับโสด
ไม่มีแฟน
ไม่มีแฟน คนไม่มีแฟน
อัน อืม แต่มันคนละคำกัน
ฮะ คนละคำเหรอครับครู
ใช่
ฮะ
นี่ wise
wise
ที่มาจากคำนามคือ
wisdom
ถูกต้องก็คือ
ก็คือ W I
S
S E
E นั่นแหละ
ครับ
ความฉลาดทางปัญญาค่ะ
ครับ
unwise นั่นก็คือไม่ฉลาดทางปัญญา
โอ้โห นี่ตายแล้วเลือกเลือกเลือกผิดไปแล้วเนี่ยทำยังไงดี
อ่าเห็นไหมแทนที่จะนะผู้ชายไม่มีภรรยากลายเป็นผู้ชายไม่มีสติปัญญาไป
ครับ ไม่มีสมองเลยไม่มีปัญญาไป
ใช่ค่ะ
ครับ
วันนี้คุณครูนำมาสองคำค่ะ คือคำว่า wise wise ที่แปลว่า ฉลาดมีปัญญาค่ะ กับอีกหนึ่งคำค่ะ unwise unwise ที่แปลว่า ไม่ฉลาด ไม่มีสติปัญญาค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ Wise men speak because they have something to say. Unwise men because they have to say something. Wise men speak because they have something to say. Unwise men because they have to say something. คนที่ฉลาดเนี่ยค่ะ
ครับ
จะเป็นคนที่กล่าวอะไร เพราะมีเรื่องมีมวลความรู้ที่จะพูดค่ะ
ครับผม
แต่คนที่ไม่มีสติปัญญานั้นจะพูดเพราะต้องการแค่อยากจะพูดค่ะ
อ๋อ ก็คือว่าสาระอาจจะไม่มี
ใช่ค่ะ
อยากจะพูดอะไรเพื่ออวดว่าตัวเองนั้นฉลาด แต่คนที่เป็นผู้ชายฉลาด
อ่า
wise men ก็จะพูดอะไรที่มันจำเป็นจะต้องพูด
ใช่ ใช่เพราะเขามีเรื่องที่จะพูดอย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
คุณพ่อครูเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้สูงค่ะแต่คุณครูขอชื่นชมว่าคุณพ่อนั้นเนี่ยมีปรัชญาในการสอน
ครับ ครับ
จำได้ว่าสมัยเล็กๆเนี่ยคุณครูพูดเยอะมาก
ครับ
คุณพ่อก็เดินมาถาม เดินมาแล้วบอกว่า โอเจียว
ครับผม
ครูก็เอ๊ะอะไรเนี่ย
โอเจียวแปลว่าอะไรครับครู
เออ คำว่าคือท่านเก่ง แทนที่ท่านจะบอกให้เราเปิดฝาทางภาชนะเนี่ยแล้วใส่อะไรลงไปไม่
ครับ
ท่านทิ้งให้เราอยากรู้ว่าคืออะไรก็ถามว่าป๊าป๊าคำนี้คืออะไร
อืม ครับ
คำว่าโอเจียวแปลว่านกกาดำแล้วก็บอกว่าให้มองไปบนท้องฟ้านกกาเนี่ยจะมีก้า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 
ครับผม ตลอดเวลา
ใช่
ครับ
เสียงที่น่าฟังกลายเป็นน่ารำคาญค่ะ
ครับ
ในขณะที่นกคีรีบูน
ครับ
กว่าจะเปิดปากเปล่งเสียงนั้นต้องจดจ้องและคอยเฝ้ารอที่จะฟังเขาค่ะ
ครับ
ฉะนั้นคุณพ่อก็จะบอกว่าให้เราเลือกระหว่างพูดสิ่งดีมีประโยชน์เสนาะหู การพูดเรื่องที่อาจจะไม่มีใครต้องการอยากจะได้ยินหรือเป็นคำที่พูดแล้วทำให้เกิดการร้าวฉานค่ะ
ครับ
ฉะนั้นก็ต้องเลือกเอาค่ะ
ครับผม ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พูดจาให้สุภาพแล้วก็เพราะๆดีกว่านะครับ
ค่ะ
กลับมาพบกับ Happy English by ครูสมศรีทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ช่อง DLTV หรือ Facebook Happy English by ครูสมศรีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ